ผมชาดา ไทยเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุทัยธานีพรรคชาติไทยพัฒนาครับผมจะขออภิปรายหน่อยครับท่านประธานครับต้องขออนุญาตด้วยเพราะว่าเอ่อเป็นการสลับบ้างครับเพราะว่า เอ่อเรา ฟังซ้ายขวากันมาตลอดแล้วนะครับก็น่าจะฟังกลางบ้างเพื่อเป็นการผ่อนคลาย กราบเรียนท่านประธานครับ
ถ้าถ้า เชิญนะเชิญนะถ้าผ่อนคลายจริงเชิญเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งครับก็กราบเรียนท่านประธานครับสิ่งที่กระผมจะพูด นั้นถ้าจะไปกระทบผู้ใดหรือสิ่งใดก็ต้องกราบขออภัยแต่พูดด้วยความรู้สึก พูดจาก ความรู้สึกของตัวเองผิดถูกก็เป็นเรื่องที่ต้องขอกราบประธานอภัยไว้ เหตุการณ์วันนี้ ขณะนี้ สิ่งที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยท่านรู้สึกคุ้นกันบ้างไหมครับ มันเหมือนดูหนังซ้ำ ผมกราบเรียนด้วยความเคารพจริงๆวันนี้มันเหมือนดูวิดีโอดูหนังซ้ำเมื่อวานนี้ เพียงแต่เปลี่ยนบทบาทว่าคนที่เมื่อวานนี้เป็นพระเอก อยู่ฝ่ายกองกำลังวันนี้มาเป็นนักไฮปาร์คอยู่ข้างถนนนะครับก็สลับกันไปสลับกันมานะครับผมเรียนกันตรงๆนะครับเอ่อ เมื่อวันก่อนฝ่ายหนึ่งบอกว่าเป็นไพร่ วันนี้ก็มาเป็นอำมาตย์มันก็เหมือนหนังที่เราดูกันอยู่ประจำนะครับ เพียงแต่ตัวตัวแสดงก็ เดิมๆนะครับเปลี่ยนบทบาทแค่นั้นเอง วันนี้ผมบอกตรงๆครับหนังเรื่องนี้ มันเอียนแล้วครับ มันเอียนจริงๆครับ คนไทยก็ผมเชื่อว่าเอียนเหมือนกัน เราจะรวม เอ อี ซี สิบประเทศจะไปรวมอย่างไงแล้วรวมกันในประเทศยังรวมไม่ได้เลยนะครับแล้วจะไปรวมกับเขาอย่างไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วเรื่องแบบนี้ มันจะจะเกิดขึ้นอีกนานไหม ผมกราบเรียนด้วยความเคารพ ผมเห็นด้วยไม่ใช่ผมไม่เห็นด้วยกับการชุมนุม ผมจำเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบสามมีนา ที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับถ้าถ้าไม่ผิดนะครับผมกลับจากประเทศสิงคโปร์ วันนั้น เสื้อแดงเข้ากรุงเทพ นะครับเข้ากรุงเทพมากันบุ๋ยบุ๋ยบุ๋ยทั้งทั้งที่ฝ่าย ที่ถืออำนาจรัฐอยู่ก็ทั้งขู่ทั้งปอบไม่ให้เข้ามา ผมเองเห็นแล้วผมก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า เออเสื้อแดงก็มากันไม่กลัว นะครับไม่กลัวมากันเสื้อรถลาติดกันวุ่นวายหมดเสื้อแดงพื้นที่ก็มาช่วยจัดการจราจรผมเห็นผมภูมิใจครับไม่ใช่ผมเห็นด้วยกับเสื้อแดงนะครับแต่ผมภูมิใจที่ว่าเออประชาชนเนี่ยรู้จักปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง รู้จักพัฒนาทางการเมืองนะครับ แต่หลังจากนั้นทั้งๆที่อำนาจรัฐสั่งไม่ให้มาแต่ก็มาก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานแต่มาก็มาเกิดเหตุการณ์อย่างที่เราทราบกัน อย่างที่เรารับรู้กันอยู่นะครับ ผมเรียนว่า วันนี้ เราจะเอาอยัางไงครับ เราจะเอาอยัางไงกับเหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ซ้ำๆซากๆให้มันจบไปสักที ผมเองก็ไม่เห็นด้วย กับพรบที่ว่าใครมาทำผิดทำร้ายบ้านเมืองแล้วจะมาอภัยกันแต่ถ้าถามว่าไม่เอานิรโทษกรรมไม่เริ่มต้นกันวันนี้ แล้วมันจะเอาอะไรกันครับ ผมเรียนด้วยความเคารพว่า สภาปฏิรูป ที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่กราบเรียนด้วยความเคารพเลยนะครับ ฟังแล้วตลกครับ อย่าไปพูดถึงเลยครับวันนี้สภาเนี้ยแก้ปัญหาได้ สภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนให้อำนาจมา มันแก้ปัญหาได้ เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับวันนี้ถ้าไม่เอานิรโทษกรรมแต่เราเห็นอยู่ครับ เสื้อเหลือง เรื่องเกิดก่อนเสื้อแดง แล้ววันนี้มีอยู่ในคุกกันบ้างไหม คดีไปถึงไหนไม่มีใครทราบครับ ความล่าช้าทางขบวนการยุติธรรมคือความอยุติธรรม วันนี้อีกฝ่ายหนึ่งเพิ่งเรื่องเกิดเมื่อวันซืนเนี่ยโดนกันเป็นแนวหมดแต่อีกฝ่ายเรื่องเกิดตั้งนานยึดทั้งสนามบินยึดทั้งทำเนียบมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมนึงบอกว่าแล้วเราจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้คาราคาซังกันไปจนอย่างนี้หรอครับ ผมว่าไม่ต้องสภาปฏิรูปครับมีอยู่ทางเดียวครับ ท่านนายก รัฐมนตรี นะครับกับท่านนายกอภิสิทธิ์ผู้นำฝ่ายค้านในปัจจุบันพรรคประชาธิปัตย์คุยกันให้ชัดเจน ท่านนายกอภิสิทธิ์ก็อย่าพูดคำเดิมครับ นายกทักษิณไม่ให้เขากลับบ้านเขาให้เขาไปไหน ผมเรียนด้วยความเคารพครับเขาก็ต้องดิ้นรนกลับบ้านเขาเพราะเขาเป็นคนไทย เราก็มาว่ากันว่า เรื่องมันเกิดคตสไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขาก็มาว่ากันนะครับเอาใหม่เลยไหม เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเอาปปชเป็นคนสอบ เอากันเลยว่าเพราะนั้นคือถ้าเปลี่ยนคำเดิมๆเนี่ยผมว่าคุยกันได้ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนคำเดิมๆมันก็เป็นอย่างนี้คนที่จะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ท่านหรอกครับคือท่านนายกกับพรรคเพื่อไทย ท่านนายกอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าบ้านเมืองนี้วุ่นอย่างนี้ มันก็จะคาราคาซังอยู่อย่างนี้มันต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ต้องมานั่งคุยกันและเอาวาระสองเนี่ยแหละครับแปรยติให้มันชัดเจนไปเลยว่าจะเอายังไง จะนิรโทษยังไงถ้าไม่อย่างนั้นขบวนการยุติธรรมก็ต้องได้รับการกดดันจากประชาชนต้องตัดสินทุกเรื่องภายในหกเดือน บอกมาเลยเสื้อแดงผิดอะไรบ้างเอาจะติดคุกจะประหารว่าไปเหลืองผิดอะไรบ้างไอ้นั่นไอ้นี่เอาไปเลยหกเดือนให้มันจบถ้าไม่อย่างนั้นมันก็อยู่อย่างเงี้ย นะครับเอามาทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าใครทั้งนั้นที่ว่า เอาแบบสามเดือนหกเดือนเอาศาลขั้นต้นลงโทษไปเลย ไม่อย่างนั้นมันก็อยู่อย่างนี้ภาพเดิมๆซ้ำๆผมว่าประชาชนก็เบื่อครับ อีกสองปีจะรวมอาเซียน โน้ตแต้อุดมบอกมึงยังรวมกันเองไม่ได้จะไปรวมกับใครก็จริงของมันพูดนะครับผม แล้วเขาก็พูดถูกด้วยผมก็กราบเรียนด้วยความเคารพเหมือนกันครับวันนี้นิรโทษกรรม ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลผมก็เห็นด้วยแต่คนที่มีความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องไม่ได้รับการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ ผมกราบเรียนด้วยความเคารพเลยครับว่าครั้งนี้ถึงจะผ่านรับหลักการไปแล้วในขั้นวาระสองผมคงต้องไปเป็นกรรมาธิการด้วยก็จะขอทางพรรคขอไปเป็นกรรมาธิการร่วมแต่ผู้ที่มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องไม่ได้รับการนิรโทษกรรม มันต้องชัดเจนครับวันนี้เราต้องชัดเจนแล้วยึดสถาบัน ไว้เบื้องสูง นะครับไว้ในที่สูงแล้วเรามาคุยกันไม่งั้นไม่จบถ้าไม่อย่างนั้นผมก็ภาวนาว่า ก็ถ้ายังอยู่อย่างนี้ก็ให้นายกทักษิณ ทำยังไงก็ได้ไอ้บ้านเมืองนี้มันวุ่นวายกันไปเลย อะไรที่มันตกต่ำสุดๆมันก็อาจจะยกและพัฒนาดีขึ้นได้นะครับเหมือนกับวันนี้สมาคมฟุตบอลประเทศไทยผมก็แช่งให้แพ้ตลอดอะนะครับ ผมก็แช่งให้แพ้ตลอดอะเพราะมันมันตกต่ำสุดเดี๋ยวมันก็จะดีเองเรียนด้วยความเคารพพูดด้วยความรู้สึกความเป็นคนไทยและเป็นนักการเมือง แล้วก็อยากเห็นทุกอย่างแก้ปัญหาด้วยสภาผู้แทนราษฎรมิใช่สภาอื่นใดวันนี้ประชาชนมอบอำนาจให้พวกเราแล้วมอบให้ท่านแล้วท่านใช้เถอะครับ ลดทิฐิลดมานะคุยกันใหม่ ภาษาใหม่ อย่าตอบคำเดิมๆอย่าพูดซ้ำๆซากๆไม่ว่าใครถือทางด้ามก็คิดอย่างหนึ่งเวลาทางนี้ถือทางปลายก็คิดอย่างหนึ่งบ้านเมืองก็อยู่อย่างนี้ครับเรียนด้วยความเคารพครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ต่อไปท่านบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ครับ